คุณจะทำอย่างไรถ้าคุณได้พบกับ CEO มหาเศรษฐี ที่ชีวิตคุณไม่เคยคาดคิดว่าจะเกี่ยวข้องด้วย แต่เมื่อเขาพบผู้หญิงทำความสะอาดหลับอยู่ในห้องน้ำ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ความลับที่ซ่อนอยู่ในหัวใจเขาจะทำให้คุณตกใจจนไม่กล้าหยุดดู อย่าพลาดการเดินทางสู่ความรักที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยความตึงเครียดนี้ไปดูพร้อมๆกัน กลางดึกคืนหนึ่ง แสงไฟในตึกระฟ้าสูงเฉียดฟ้า ส่องสะท้อนกระจกใสราวกับเพชร เสียงลมหวิวลอดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ ในบริษัทแห่งหนึ่งของมหานคร ชายคนหนึ่งก้าวเดินอย่างเงียบงัน เขาคือ CEO หนุ่มพันล้าน ผู้เยือกเย็น ผู้ไม่มีใครกล้าสบตา ชื่อของเขาคือกฤติน คืนนี้เขาเดินตรวจตึกด้วยตัวเอง หลังจากได้รับรายงานว่า มีเสียงแปลกประหลาดดังจากห้องน้ำหญิงชั้น สี่สิบแปด พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดจางๆ ปะปนกับกลิ่นหอมอ่อนจากดอกไม้ปลอม เขาเอื้อมมือผลักประตูห้องน้ำอย่างช้าๆ เสียงบานพับเก่าครางเบาๆ ไฟในห้องน้ำสลัวราง เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังอยู่ข้างใน ดวงตาคมกริบของกฤตินารีลง หัวใจเขาเต้นแรง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเครื่องจักร ไม่ใช่เสียงลม แต่เป็นเสียงคน เขาเดินเข้าไปใกล้ทีละก้าว รองเท้าหนังราคาแพงกระทบพื้นดังแผ่ว จนมาหยุดที่หน้าห้องแผนกแม่บ้าน ประตูห้องน้ำแง้มอยู่ ภายในเงียบกริบ เขาเอื้อมมือผลักประตูเข้าไป สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาหยุดหายใจ เด็กสาวร่างเล็กในชุดแม่บ้านเก่าๆ นอนขดตัวอยู่บนโถส้วม ศีรษะพิงกำแพงเย็นเฉียบ ผิวเธอซีดเซียว ดวงตาบวมช้ำ ถุงมือยางสีเหลืองยังสวมอยู่ ข้างกายมีถังน้ำเปื้อนคราบสบู่ ข้างเท้ามีข้าวกล่องวางอยู่แต่ยังไม่ได้แตะต้อง ราวกับเธอทำงานจนหมดแรง และเผลอหลับไปทั้งน้ำตา หัวใจของกฤตินบีบรัดแน่น เขาไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ในชีวิต เขาคิดว่าแม่บ้านคือคนที่ไม่มีตัวตน แต่คืนนี้ หญิงสาวคนนี้กลับดูเปราะบางจนเจ็บลึก แสงไฟส่องกระทบขนตาของเธอ เห็นคราบน้ำตาแห้งกรังบนแก้ม ริมฝีปากแตกระแหง มือที่เคยหยิบจับแต่ของราคาแพง กลับยื่นออกไปแตะไหล่เธออย่างอ่อนโยน ทันใดนั้น หญิงสาวสะดุ้งตื่น ดวงตาเบิกโพลงด้วยความตกใจสุดขีด เธอรีบลุกขึ้นอย่างลนลาน แต่ขาเธอกลับไม่มีแรง ร่างเล็กๆนั้นเสจะล้มลง กฤตินคว้าเธอไว้ทัน อ้อมแขนแข็งแรงโอบรัดร่างเปราะบาง กลิ่นเหงื่อและน้ำยาทำความสะอาดอบอวล เขาสัมผัสถึงความเหนื่อยล้าจากร่างเล็กนี้ หัวใจของเขาเต้นรัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัวและอับอาย เธอกระซิบเสียงแผ่ว ขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูแค่เหนื่อยมาก น้ำเสียงนั้นสั่นเครือราวกับใบไม้ต้องลม กริดนอนิ่งงัน หัวใจของเขาถูกบางอย่างสะกิดลึกเข้าไป เขาไม่อาจละสายตาจากหญิงสาวผู้นี้ได้อีกต่อไป เธอกำลังจะก้มหน้าหลบสายตาเขา แต่กฤตินกลับเอื้อมมือจับปลายคางเธอเบาๆ ยกใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาขึ้นมา ดวงตาของเขามืดสนิท เต็มไปด้วยคำถามนับพันในใจ แต่ไม่มีถ้อยคำใดเล็ดลอดออกมา เขามองลึกเข้าไปในดวงตาคู่นั้น สะท้อนภาพของหญิงสาวที่บอบช้ำ และความเจ็บปวดที่เขาไม่เคยเข้าใจ เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ขนตาสั้นๆสั่นระริก ริมฝีปากแห้งแตกระบายเสียงเบา หนูแค่อยากหาเงินไปรักษาแม่ น้ำตาหยดใหม่ไหลริน หยดลงบนแขนเขา ร้อนเผาราวกับไฟลวก มันไม่ได้เปื้อนเพียงแค่ผิวหนัง แต่มันซึมลึกเข้าไปถึงหัวใจ เขายืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางห้องน้ำที่มีกลิ่นอับจางๆ ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของหญิงสาวในอ้อมแขน ความเงียบกัดกินหัวใจเขาอย่างเชื่องช้ากฤตินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เขาคือชายผู้เคยอยู่เหนือทุกสิ่ง แต่คืนนี้ เขากลับรู้สึกเล็กลงอย่างน่าประหลาด เพราะผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ผู้หญิงที่หลับไหลอยู่บนโถส้วมเก่าๆ กลับทำให้หัวใจเขาสะเทือนหนักยิ่งกว่าการประชุมพันล้านครั้งใด เธอพยายามจะลุกหนี แต่เขากลับจับแขนเธอไว้แน่น เสียงทุ้มต่ำของเขาดังขึ้นครั้งแรก เต็มไปด้วยความหนักแน่นที่ไม่เคยมีใครได้ยิน ชื่ออะไร หญิงสาวสะอื้นเบาๆ น้ำเสียงสั่นเครือ มามินตราค่ะ กฤตนทวนชื่อเธอในใจ ชื่อธรรมดา แต่กลับดังกึกก้องอยู่ในอก เขามองหญิงสาวตรงหน้าอีกครั้ง รอยแผลบนมือ รอยช้ำที่แขน เส้นผมยุ่งเหยิง และดวงตาที่แดงก่ำเพราะการร้องไห้ แต่ทั้งหมดนั้น มันสวยงามในสายตาเขาอย่างไม่น่าเชื่อ หัวใจของเขาไม่อาจถอนตัวได้อีก เขาไม่รู้ว่าทำไม แต่เขารู้แค่อย่างเดียว เขาจะไม่มีวันปล่อยผู้หญิงคนนี้ให้หลุดหายไปจากชีวิต ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม กฤตินยังคงยืนมองเธออย่างแน่วแน่ สายตาของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความอ่อนโยน และความรู้สึกบางอย่างที่แม้แต่ตัวเขาเองก็อธิบายไม่ได้ มินตรายังคงยืนก้มหน้า ร่างเล็กสั่นไหว เหมือนใบไม้ในฤดูหนาว กฤตินขยับเข้าไปใกล้ จนเธอได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากน้ำหอมราคาแพงบนตัวเขา กลิ่นที่เธอไม่เคยเข้าใกล้มาก่อนในชีวิต เขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่แฝงความอ่อนโยน คืนนี้เธอไม่ต้องกลับไปนอนตรงนี้อีก มินตราสะดุ้งเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและหวาดระแวง หมายความว่ายังไงคะ เขาไม่ตอบทันที แต่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดหมายเลขบางอย่าง ไม่นานนัก เสียงรองเท้าหนังหลายคู่ก็ดังขึ้นใกล้เข้ามา บอดี้การ์ดในชุดสูทสีดำก้าวเข้ามาในห้องน้ำอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความงุนงง พวกเขาไม่เคยเห็นเจ้านายทำอะไรแบบนี้มาก่อน กริตนอสั่งการเสียงเรียบ ไปเตรียมห้องพักส่วนตัวที่ดีที่สุดในโรงแรมของเรา และโทรเรียกหมอมาตรวจร่างกายเธอเดี๋ยวนี้ มินตราตกตะลึงจนพูดอะไรไม่ออก เธอส่ายหน้าเบาๆ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ไม่ค่ะ หนูไม่สมควร แต่มืออุ่นๆของกริตินกลับแตะลงบนไหล่เธอ นิ้วมือเขากระชับเบาๆ ฟังฉัน ไม่มีใครควรต้องหลับอยู่บนโถส้วม ไม่มีใครสมควรถูกเมินเหมือนไม่มีตัวตน น้ำเสียงของเขาเด็ดขาด แต่นุ่มลึกจนหัวใจของมินตราสั่นสะท้าน เธอกัดริมฝีปากแน่น น้ำตาร่วงเผาะลงมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวด มันคือน้ำตาแห่งความอบอุ่น และความรู้สึกบางอย่างที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน ในหัวใจของเธอ ในหัวใจของเขา คืนที่ควรจะเป็นเพียงค่ำคืนแห่งความโดดเดี่ยว กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง บางสิ่งที่ทั้งสองไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยในชีวิต กริตินหันไปสั่งบอดี้การ์ดอีกครั้ง จัดการเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้เธอ ตั้งแต่ค่ารักษาแม่ไปจนถึงค่าเล่าเรียนของเธอ เสียงเขามั่นคง หนักแน่น แต่ในแววตากลับอ่อนโยนจนน่าประหลาด มินตราเบิกตากว้าง หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก โลกของเธอที่เคยมืดมน กลับถูกแสงสว่างจากผู้ชายตรงหน้าสาดส่องเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว เธอส่ายหน้าแรงๆ น้ำเสียงสั่นเครือ หนูรับไม่ได้ค่ะ หนูไม่คู่ควร กริตนอกลับยิ้มบางๆ เป็นรอยยิ้มแรกในค่ำคืนนี้ รอยยิ้มที่ทำให้หัวใจเธออ่อนแรง ไม่มีคำว่าไม่คู่ควรในสายตาฉัน เธอคือคนที่เข้มแข็งที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอ น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ สายตาของเขาไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความเวทนา มีเพียงความชื่นชม และความรู้สึกที่เขาเองก็เริ่มไม่เข้าใจ มินตรายืนนิ่ง น้ำตาไหลไม่ขาดสาย ความอบอุ่นแปลกประหลาดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง หัวใจของเธอสั่นสะท้าน เหมือนถูกปลดพันธนาการที่กดทับมานานแสนนาน กริตินยื่นมือออกไปหาเธอ ฝ่ามือที่ใหญ่อบอุ่นและมั่นคง ไปกับฉัน เพียงถ้อยคำสั้นๆนั้น กลับดังชัดเจนในหัวใจเธอ ดังกว่าคำสัญญาใดๆ และในวินาทีนั้นเอง หญิงสาวธรรมดาผู้หลับไหลอยู่บนโถส้วมเก่าๆ กับชายผู้ร่ำรวยที่สุดในเมือง ได้ก้าวเข้าสู่โลกใหม่ โลกที่เต็มไปด้วยคำถาม ความไม่แน่นอน และแรงดึงดูดบางอย่างที่ไม่มีใครห้ามได้ หัวใจของเธอ และหัวใจของเขา ไม่อาจย้อนกลับไปเหมือนเดิมได้อีกแล้ว มินตราก้าวออกจากห้องน้ำช้าๆ รองเท้าเก่าขาดของเธอสัมผัสพื้นหินอ่อนราคาแพง แสงไฟจากโคมระย้าบนเพดานส่องสะท้อนลงมา เธอรู้สึกเหมือนตัวเองหลุดเข้ามาในโลกที่ไม่เคยอยู่ โลกของเขา กฤตินเดินเคียงข้างเธออย่างไม่อายใคร สายตาของพนักงานทั้งโรงแรมจ้องมองพวกเขา บางคนอ้าปากค้าง บางคนกระซิบกระซาบด้วยความไม่เชื่อสายตา แต่เขาไม่สนใจเสียงเหล่านั้นเลย เขาพาเธอเดินตรงไปยังลิฟต์ส่วนตัว ลิฟต์ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เมื่อประตูลิฟต์ปิดลง เสียงรอบข้างกลับกลายเป็นความเงียบ เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นไม่เป็นจังหวะ เขาหันมามองเธออีกครั้ง แววตาคมนิ่งนั้น กลับเต็มไปด้วยบางอย่างที่ร้อนแรง และจริงจังจนเธอใจสั่น เธอชื่ออะไร เขาถามด้วยเสียงทุ้มต่ำ มินตรากัดริมฝีปากแน่น เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าผู้ชายอย่างเขาจะอยากรู้จักชื่อของคนอย่างเธอ มินตราค่ะ เธอตอบเสียงเบา แต่เขากลับยิ้มออกมา เป็นรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจเธอสั่นระรัว ชื่อสวยดี เพียงแค่นั้น ประตูลิฟต์ก็เปิดออกช้าๆ เบื้องหน้าของเธอ คือห้องพักเพนท์เฮาส์หรูที่สุดในโรงแรม ห้องที่แม้แต่ผู้บริหารระดับสูงยังไม่กล้าฝันถึง แต่คืนนี้กลับเป็นของเธอ เขาผายมือเชิญเธอเข้าไป สายตาของเขายังคงจับจ้องเธอไม่วางตา ตั้งแต่คืนนี้ไป เธอจะไม่ใช่แค่คนทำความสะอาดของฉัน น้ำเสียงของเขาหนักแน่น ทว่าแฝงด้วยความอ่อนโยน แต่เธอจะเป็นคนที่ฉันจะดูแลด้วยตัวเอง หัวใจของมินตราหยุดเต้นไปชั่วขณะ ร่างกายเธอเย็นวาบ แต่ขณะเดียวกัน หัวใจของเธอกลับร้อนเผา เหมือนถูกไฟลุกโชนจากคำพูดของเขาเผาไหม้ โลกของเธอไม่เคยมีชายคนไหนพูดกับเธอแบบนี้ ไม่มีใครเคยมองเธอด้วยสายตาแบบนี้ คืนนี้ มันไม่ใช่แค่ค่ำคืนธรรมดาอีกต่อไปแล้ว มันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง บางสิ่งที่อันตราย หอมหวาน และหลีกเลี่ยงไม่ได้มินตราก้าวเข้าไปในห้องเพนท์เฮาส์อย่างช้าๆ กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ราคาแพงลอยอบอวลอยู่ในอากาศ พื้นพรมเนื้อนุ่มสัมผัสฝ่าเท้าเธอเหมือนเมฆ โคมไฟคริสตัลสะท้อนแสงระยิบระยับ ภาพวาดศิลปะบนผนังทุกชิ้นดูหรูหราเกินกว่าที่เธอจะเอื้อมถึง เธอยืนตัวแข็งอยู่กลางห้อง มือบางกำชายเสื้อเอาไว้แน่น แต่กฤตินกลับเดินเข้ามาใกล้ ช้า มั่นคง ราวกับนักล่าในเงามืด เสียงฝีเท้าของเขาในห้องกว้างเงียบสงัด กลับดังชัดในหัวใจเธอ เขาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเธอ สายตาคมกริบจ้องลึกเข้ามาในดวงตาเธอ เหมือนจะค้นหาบางอย่างที่ซ่อนไว้ ทำไมเธอถึงนอนในห้องน้ำแบบนั้น เสียงของเขานุ่ม แต่กลับกรีดลึกลงไปในความรู้สึก มินตราก้มหน้า เธอกัดริมฝีปากแน่นจนเจ็บ คำถามนั้น ง่าย แต่เจ็บที่สุด น้ำตาค่อยๆไหลลงมาอย่างช้าๆ หยดลงบนพื้นพรมราคาแพง เธอกระซิบตอบเสียงแผ่วเบา เพราะไม่มีที่ไหนให้ไปค่ะ เธอสั่นไหวทั้งร่าง ความอายความเจ็บความเหนื่อยถูกปลดปล่อยออกมาหมด ห้องหรูหราแห่งนี้ กลายเป็นเพียงที่พักพิงอ่อนโยนเพียงชั่วคราว แต่ในวินาทีนั้นเอง กฤตนอกลับก้าวเข้ามาใกล้ มือหนาของเขาเอื้อมมาสัมผัสน้ำตาเธอเบาๆ ปลายนิ้วของเขาอุ่นร้อน สัมผัสนั้นอ่อนโยนกว่าที่เธอเคยพบเจอมาทั้งชีวิต ตั้งแต่วันนี้ เขาพูดชัดถ้อยชัดคำ เสียงต่ำของเขาดังสะท้อนอยู่ในหัวใจเธอ เธอจะไม่มีวันต้องร้องไห้คนเดียวอีก เธอเงยหน้ามองเขาช้าๆ ในดวงตาคมเข้มนั้น ไม่มีคำสัญญาลวง ไม่มีคำโกหก มีเพียงความแน่วแน่ ความจริงใจ และความรู้สึกบางอย่าง ที่อันตรายจนเธอไม่อาจต้านทาน โลกของมินตรา ผู้หญิงธรรมดา กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล กฤตินขยับเข้ามาใกล้อีก ลมหายใจอุ่นของเขาเฉียดผ่านแก้มเธอ หัวใจของมินตราเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอไม่เคยอยู่ใกล้ผู้ชายคนไหนแบบนี้มาก่อน โดยเฉพาะผู้ชายที่สูงส่งจนเกินฝัน มือหนาของเขาวางลงบนไหล่เธออย่างแผ่วเบา แต่กลับทำให้หัวใจเธอสั่นระรัว เขาก้มหน้าลงมา สายตาคมเข้มนั้นยังไม่ลับไปจากใบหน้าเธอแม้แต่วินาทีเดียว คืนนี้ เสียงทุ้มต่ำของเขาเหมือนกระซิบ แทรกซึมเข้าไปในหัวใจเธอ เธอจะพักผ่อนในห้องนี้ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจเธอ เธอรีบส่ายหน้าอย่างตื่นตระหนก ไม่ได้ค่ะ หนู หนูเป็นแค่คนทำความสะอาด น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ เธอไม่สมควรอยู่ในที่แบบนี้ ไม่สมควรแม้แต่จะยืนข้างเขา แต่กฤตินกลับยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไม่ได้เย้ยหยัน แต่กลับเต็มไปด้วยความอ่อนโยน และอันตราย ไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว เขาพูดช้าๆ ชัดเจน เหมือนประกาศสิทธิ์ เพราะตั้งแต่วินาทีที่ฉันเห็นเธอหลับอยู่ในห้องน้ำ หัวใจของฉัน มันไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป ดวงตาของมินตราเบิกกว้าง เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เขา ผู้ชายที่สูงที่สุดในโลกใบนี้ของเธอ กลับพูดว่า เขาเสียหัวใจไปให้ผู้หญิงที่ต่ำต้อยที่สุดอย่างเธอ ความรู้สึกอบอุ่น และความกลัว ไหลท่วมท้นเข้ามาในอกพร้อมกัน เธอไม่รู้เลยว่า สิ่งที่รอเธออยู่ข้างหน้า จะเป็นฝันดี หรือฝันร้าย แต่คืนนี้ เธอรู้แค่อย่างเดียว เธอหนีไปจากผู้ชายคนนี้ไม่ได้อีกแล้ว กฤตินหันไปสั่งการบางอย่างกับเลขาส่วนตัว เสียงของเขานิ่งเย็นแต่ทรงพลัง ไม่กี่นาทีหลังจากนั้น พนักงานหญิงในชุดสูทหรูเดินเข้ามา ในมือของเธอถือเสื้อผ้าใหม่เอี่ยม และกล่องของขวัญสีทอง มินตรามองภาพตรงหน้าด้วยความสับสน เธอก้าวถอยหลังเล็กน้อย รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหลงเข้ามาในโลกที่ไม่ควรอยู่ กฤตินเดินเข้ามาใกล้อีกครั้ง เขามองเธอด้วยสายตาที่ไม่มีใครเคยมอบให้เธอมาก่อน ไม่ใช่ความสงสาร ไม่ใช่ความเวทนา แต่เป็นสายตาของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ตั้งใจจะเปลี่ยนชีวิตผู้หญิงธรรมดาให้กลายเป็นคนสำคัญที่สุดของเขา ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เขาพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด คืนนี้เธอจะนอนบนเตียงไม่ใช่บนพื้นเย็นๆแบบนั้นอีก มินตรายืนตัวแข็งร่างกายเหมือนไม่ตอบสนอง แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงจนแทบจะระเบิด ไม่มีใครเคยดูแลเธอแบบนี้ ไม่มีใครเคยปกป้องเธอแบบนี้ น้ำตาอุ่นๆไหลลงมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่น้ำตาของความเจ็บปวด มันเป็นน้ำตาแห่งความสับสน และความหวั่นไหว เธอเดินตามพนักงานหญิงเข้าไปในห้องน้ำหรู แสงไฟในห้องสะท้อนเงาร่างเธอบนกระจกใส หญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าตัวเอง ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว ในขณะที่เธอเปิดน้ำจากฝักบัว เสียงหัวใจของเธอยังคงดังก้อง และในห้องด้านนอก กฤตนอยังคงนั่งรอ เขาหยิบกล่องแหวนเล็กๆออกจากกระเป๋าเสื้อสูท เปิดฝาออกช้าๆ ภายในคือแหวนเพชรเม็ดงาม ประกายของมันวาววับสะท้อนแสงไฟ ริมฝีปากของชายหนุ่มยกยิ้มจางๆ มินตรา เขาพึมพำชื่อเธออย่างแผ่วเบา ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร จากนี้ไป เธอจะเป็นของฉันคนเดียว เสียงน้ำจากฝักบัวยังคงไหลไม่หยุด มินตรายืนหลับตาปล่อยให้น้ำอุ่นไหลผ่านร่างกายที่เหนื่อยล้า หัวใจของเธอยังสั่นไหว เธอกำลังจะกลายเป็นอะไร ชีวิตที่เคยมีแค่ห้องน้ำเก่าๆกับไม้กวาด กำลังจะเปลี่ยนไปจริงๆหรือ เมื่อเธออาบน้ำเสร็จ พนักงานหญิงก็ยื่นเสื้อผ้าชุดใหม่มาให้ ผ้าซาตินเนื้อนุ่มสีขาวสะอาด กลิ่นหอมจางๆจากเนื้อผ้าทำให้เธอรู้สึกเหมือนฝัน มือที่เคยหยาบกระด้างเพราะทำงานหนัก สั่นเล็กน้อยขณะสวมชุดนั้น เมื่อเธอก้าวออกมาจากห้องน้ำ สิ่งแรกที่เธอเห็น คือสายตาคมลึกของกฤติน เขาลุกขึ้นจากโซฟา เดินตรงเข้ามาหาเธอ มินตราอยากจะถอยหนี แต่ขากลับหนักอึ้งราวกับตรึงไว้กับพื้น กฤตินหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ มือใหญ่ของเขายื่นออกมา เปิดฝ่ามือเผยกล่องแหวนเล็กๆ เพชรเม็ดงามทอประกายระยิบระยับ ห้องทั้งห้องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจ ใส่นี่ไว้ เขาพูดช้าๆชัดเจน ดวงตาของเขาไม่เคยละไปจากเธอเลยแม้แต่วินาทีเดียว ตั้งแต่นี้ไป เธอคือของฉัน มินตรายืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล หัวใจเต้นดังจนหูอื้อ มันเร็วเกินไป มันเหลือเชื่อเกินไป แต่ดวงตาของเขาไม่มีคำล้อเล่น ไม่มีคำหลอกลวง ทุกอย่างจริงจัง และอันตราย เธอกำลังจะก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่เคยฝันถึง โลกที่มีแสงสว่างเจิดจ้า แต่ในขณะเดียวกัน ก็เต็มไปด้วยเงามืด มินตราหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึก ปล่อยให้น้ำตาหยดสุดท้ายไหลริน ก่อนจะค่อยๆยื่นมือไปหากฤติน สัมผัสความเย็นเฉียบของแหวนเพชร เสียงหัวใจเธอดังก้องในอก เธอรู้ดี นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบางอย่าง บางอย่างที่เธอไม่มีวันถอยหลังกลับไปได้อีกแล้วนิ้วเรียวของมินตราสั่นไหว ขณะที่กฤตินสวมแหวนลงบนนิ้วนางของเธออย่างมั่นคง สัมผัสจากโลหะเย็นเฉียบ ตัดกับไออุ่นจากมือหนาของเขา หัวใจของเธอกระตุกวูบ เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต รู้แค่ว่าเธอไม่ได้อยู่ในโลกเดิมอีกต่อไป กฤตนกก้มมองแหวนบนนิ้วเธอ แววตาเขาแฝงไว้ด้วยบางอย่าง ความลึกลับ ความเป็นเจ้าของ และบางสิ่งที่น่าหวาดหวั่น ตั้งแต่คืนนี้ น้ำเสียงเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น เธอจะไม่มีวันหนีไปจากฉันได้ มินตราเผลอกลืนน้ำลายเหนียวข้นลงคอ เธอรู้สึกเหมือนตกอยู่ในกับดัก กับดักที่ทั้งอ่อนโยนและโหดร้ายในเวลาเดียวกัน กฤตินเอื้อมมืออีกข้างมาแตะเส้นผมเธอเบาๆ ปลายนิ้วลากผ่านแก้มที่เปียกชื้นจากน้ำตา หัวใจของมินตราสั่นระรัว ร่างกายของเธอแข็งค้าง เขากระซิบชิดใบหู น้ำเสียงเย็นยะเยือก เธอเป็นคนของฉันแล้ว ทั้งชีวิต ทั้งร่างกาย ทั้งหัวใจ เสียงประตูห้องค่อยๆปิดลงอย่างเงียบงัน ทิ้งไว้เพียงแสงไฟสลัว กลิ่นหอมอ่อนๆในห้อง และผู้หญิงธรรมดา ที่กำลังจะกลายเป็นนกน้อยในกรงทอง กรงทองที่สวยงามที่สุด แต่น่ากลัวที่สุดเช่นกันมินตรายืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้น สายตาของเธอหลุดจากเขาไปยังมุมห้องที่เงียบสงัด หัวใจของเธอยังคงเต้นเร็ว ทุกอย่างรอบตัวเธอช่างดูห่างไกล มันเหมือนกับว่าเธอกำลังอยู่ในฝัน ฝันที่เต็มไปด้วยแสงสีทองและความร่ำรวย แต่ในขณะเดียวกัน ฝันนั้นกลับมืดมิดและขยะแขยง ไม่ว่าเธอจะอยากหลีกหนีไปเท่าไหร่ มันกลับยิ่งชัดเจนขึ้นทุกทีว่า เธอจะไม่สามารถหลุดออกจากโลกนี้ได้ กฤตินยืนมองเธออยู่นิ่งๆ ใบหน้าเขาไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เหมือนเขารู้ดีว่าเธอจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์นี้ เพราะเธอเองก็รู้ดีว่า ไม่มีที่ไหนที่เธอจะไป ไปนั่ง เสียงของเขาแทรกความเงียบลงไปในห้อง มินตราเงยหน้ามองเขาอีกครั้ง เธอยังคงลังเล แต่มือของเขาออกมาคว้าข้อมือเธออย่างเบาๆ มันเหมือนกับการลากเธอไปสู่จุดหมายที่ไม่อาจหลีกหนี เธอรู้สึกได้ถึงอำนาจที่เขามีเหนือชีวิตเธอ และแม้ว่าเธอจะอยากต่อต้าน แต่บางครั้ง ชีวิตก็ไม่เคยมีทางเลือกที่แท้จริง กฤตินพาเธอไปนั่งบนโซฟาผ้าไหมสีงาช้าง ห้องนั้นเต็มไปด้วยความหรูหราและบรรยากาศที่กดดัน เงียบ น่าอึดอัด แต่ในขณะเดียวกัน มันกลับรู้สึกเหมือนเป็นบ้านที่เธอไม่เคยมี เธอหยิบแววตาของเขาขึ้นมามองอีกครั้ง คุณต้องการอะไรจากฉัน น้ำเสียงของเธอสั่นไหวเล็กน้อย กฤตินยิ้มเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่ไม่ค่อยมีความสุข ฉันต้องการให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่ในโลกเดิมอีกต่อไป ฉันจะดูแลเธอ ให้ทุกอย่างที่เธอไม่เคยมีมาก่อน มินตรากลืนน้ำลายลงคอ เธอรู้ดีว่าเขาพูดจริง แต่คำถามที่เธอยังคงสงสัย มันคือราคาที่เธอจะต้องจ่ายเพื่อความหรูหราเหล่านี้ เธอไม่รู้ว่าเธอจะต้องยอมแลกอะไร แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ โลกของเธอกำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล เขาหยิบกล่องแหวนเล็กๆออกจากกระเป๋าเสื้อสูท เปิดฝาออกช้าๆ ภายในคือแหวนเพชรเม็ดงาม ประกายของมันวาววับสะท้อนแสงไฟ ริมฝีปากของชายหนุ่มยกยิ้มจางๆ มินตรา เขาพึมพำชื่อเธออย่างแผ่วเบา ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร จากนี้ไป เธอจะเป็นของฉันคนเดียว เสียงน้ำจากฝักบัวยังคงไหลไม่หยุด มินตรายืนหลับตาปล่อยให้น้ำอุ่นไหลผ่านร่างกายที่เหนื่อยล้า หัวใจของเธอยังสั่นไหว เธอกำลังจะกลายเป็นอะไร ชีวิตที่เคยมีแค่ห้องน้ำเก่าๆกับไม้กวาด กำลังจะเปลี่ยนไปจริงๆหรือ เมื่อเธออาบน้ำเสร็จ พนักงานหญิงก็ยื่นเสื้อผ้าชุดใหม่มาให้ ผ้าซาตินเนื้อนุ่มสีขาวสะอาด กลิ่นหอมจางๆจากเนื้อผ้าทำให้เธอรู้สึกเหมือนฝัน มือที่เคยหยาบกระด้างเพราะทำงานหนัก สั่นเล็กน้อยขณะสวมชุดนั้น เมื่อเธอก้าวออกมาจากห้องน้ำ สิ่งแรกที่เธอเห็น คือสายตาคมลึกของกฤติน เขาลุกขึ้นจากโซฟา เดินตรงเข้ามาหาเธอ มินตราอยากจะถอยหนี แต่ขากลับหนักอึ้งราวกับตรึงไว้กับพื้น กฤตินหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ มือใหญ่ของเขายื่นออกมา เปิดฝ่ามือเผยกล่องแหวนเล็กๆ เพชรเม็ดงามทอประกายระยิบระยับ ห้องทั้งห้องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจ ใส่นี่ไว้ เขาพูดช้าๆชัดเจน ดวงตาของเขาไม่เคยละไปจากเธอเลยแม้แต่วินาทีเดียว ตั้งแต่นี้ไป เธอคือของฉัน มินตรายืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล หัวใจเต้นดังจนหูอื้อ มันเร็วเกินไป มันเหลือเชื่อเกินไป แต่ดวงตาของเขาไม่มีคำล้อเล่น ไม่มีคำหลอกลวง ทุกอย่างจริงจัง และอันตราย เธอกำลังจะก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่เคยฝันถึง โลกที่มีแสงสว่างเจิดจ้า แต่ในขณะเดียวกัน ก็เต็มไปด้วยเงามืด มินตราหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึก ปล่อยให้น้ำตาหยดสุดท้ายไหลริน ก่อนจะค่อยๆยื่นมือไปหากฤติน สัมผัสความเย็นเฉียบของแหวนเพชร เสียงหัวใจเธอดังก้องในอก เธอรู้ดี นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบางอย่าง บางอย่างที่เธอไม่มีวันถอยหลังกลับไปได้อีกแล้วนิ้วเรียวของมินตราสั่นไหว ขณะที่กฤตินสวมแหวนลงบนนิ้วนางของเธออย่างมั่นคง สัมผัสจากโลหะเย็นเฉียบ ตัดกับไออุ่นจากมือหนาของเขา หัวใจของเธอกระตุกวูบ เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต รู้แค่ว่าเธอไม่ได้อยู่ในโลกเดิมอีกต่อไป กฤตนกก้มมองแหวนบนนิ้วเธอ แววตาเขาแฝงไว้ด้วยบางอย่าง ความลึกลับ ความเป็นเจ้าของ และบางสิ่งที่น่าหวาดหวั่น ตั้งแต่คืนนี้ น้ำเสียงเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น เธอจะไม่มีวันหนีไปจากฉันได้ มินตราเผลอกลืนน้ำลายเหนียวข้นลงคอ เธอรู้สึกเหมือนตกอยู่ในกับดัก กับดักที่ทั้งอ่อนโยนและโหดร้ายในเวลาเดียวกัน กฤตินเอื้อมมืออีกข้างมาแตะเส้นผมเธอเบาๆ ปลายนิ้วลากผ่านแก้มที่เปียกชื้นจากน้ำตา หัวใจของมินตราสั่นระรัว ร่างกายของเธอแข็งค้าง เขากระซิบชิดใบหู น้ำเสียงเย็นยะเยือก เธอเป็นคนของฉันแล้ว ทั้งชีวิต ทั้งร่างกาย ทั้งหัวใจ เสียงประตูห้องค่อยๆปิดลงอย่างเงียบงัน ทิ้งไว้เพียงแสงไฟสลัว กลิ่นหอมอ่อนๆในห้อง และผู้หญิงธรรมดา ที่กำลังจะกลายเป็นนกน้อยในกรงทอง กรงทองที่สวยงามที่สุด แต่น่ากลัวที่สุดเช่นกันมินตรายืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้น สายตาของเธอหลุดจากเขาไปยังมุมห้องที่เงียบสงัด หัวใจของเธอยังคงเต้นเร็ว ทุกอย่างรอบตัวเธอช่างดูห่างไกล มันเหมือนกับว่าเธอกำลังอยู่ในฝัน ฝันที่เต็มไปด้วยแสงสีทองและความร่ำรวย แต่ในขณะเดียวกัน ฝันนั้นกลับมืดมิดและขยะแขยง ไม่ว่าเธอจะอยากหลีกหนีไปเท่าไหร่ มันกลับยิ่งชัดเจนขึ้นทุกทีว่า เธอจะไม่สามารถหลุดออกจากโลกนี้ได้ กฤตินยืนมองเธออยู่นิ่งๆ ใบหน้าเขาไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เหมือนเขารู้ดีว่าเธอจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์นี้ เพราะเธอเองก็รู้ดีว่า ไม่มีที่ไหนที่เธอจะไป ไปนั่ง เสียงของเขาแทรกความเงียบลงไปในห้อง มินตราเงยหน้ามองเขาอีกครั้ง เธอยังคงลังเล แต่มือของเขาออกมาคว้าข้อมือเธออย่างเบาๆ มันเหมือนกับการลากเธอไปสู่จุดหมายที่ไม่อาจหลีกหนี เธอรู้สึกได้ถึงอำนาจที่เขามีเหนือชีวิตเธอ และแม้ว่าเธอจะอยากต่อต้าน แต่บางครั้ง ชีวิตก็ไม่เคยมีทางเลือกที่แท้จริง กฤตินพาเธอไปนั่งบนโซฟาผ้าไหมสีงาช้าง ห้องนั้นเต็มไปด้วยความหรูหราและบรรยากาศที่กดดัน เงียบ น่าอึดอัด แต่ในขณะเดียวกัน มันกลับรู้สึกเหมือนเป็นบ้านที่เธอไม่เคยมี เธอหยิบแววตาของเขาขึ้นมามองอีกครั้ง คุณต้องการอะไรจากฉัน น้ำเสียงของเธอสั่นไหวเล็กน้อย กฤตินยิ้มเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่ไม่ค่อยมีความสุข ฉันต้องการให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่ในโลกเดิมอีกต่อไป ฉันจะดูแลเธอ ให้ทุกอย่างที่เธอไม่เคยมีมาก่อน มินตรากลืนน้ำลายลงคอ เธอรู้ดีว่าเขาพูดจริง แต่คำถามที่เธอยังคงสงสัย มันคือราคาที่เธอจะต้องจ่ายเพื่อความหรูหราเหล่านี้ เธอไม่รู้ว่าเธอจะต้องยอมแลกอะไร แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ โลกของเธอกำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล